วันนี้กิโกอยู่ที่งาน Jungle Walk ท่องโลกมหัศจรรย์ ชีวิตสัตว์แปลกแดนโบราณ ที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ ขอบอกว่ามีสัตว์เยอะมาก ริกิริโกะได้ขี่ม้า ได้ขี่ควายเผือก ป้อนนมแพะ ให้อาหารเจ้าหนูน้อยตัวจิ๋ว ได้จับเจ้าสกังขนฟูฟู เล่นเกมช้อนปลา แต่จับปลาไม่ได้เลยค่ะ และที่กิโกะชอบมากคือได้เล่น zipline แบบสูงมาก ตอนแรกตื่นเต้นมากค่ะ พอต้องขึ้นไปสูง แต่พอได้เล่นแล้วอยากเล่นต่ออีกเลยค่ะ เล่นเสร็จแล้วก็พุ่งตัวไปหาพี่งูยักษ์สีสวย ขอถ่ายรูปด้วยสักหน่อย กากากลัวกลัวขนลุกซู่เลยค่ะ ต่อด้วยขอไปสัมผัสเจ้ากิ้งก่าที่นิ่งสุดๆ แล้วเข้าไปในฟาร์มน้องแกะตัวเล็กๆขนฟูน่ารักมาก งานจัดใน เอ็ม ซี ซี Hall ห้องใหญ่ สัตว์แปลกๆเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีฮิปโปตัวจิ๋ว และคูน คาปิบาร่า เต่ายักษ์ งูหลายสายพันธุ์ เพื่อนๆอย่าลืมลงทะเบียนที่หน้างาน จะได้คูปองให้อาหารสัตว์ฟรีสองใบด้วย กิโกะสนุกมากจนไม่อยากกลับบ้านเลยค่ะ